การเลี้ยงแพะสำหรับมือใหม่ไม่ยากอย่างที่คิด สวัสดีครับ ช่องชีลองฟาร์มจากอำเภอเมืองชัยภูมิ ในการเลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะสำหรับมือใหม่ครับไม่ยากอย่างที่คิด ตามเว็บไซต์ครับ เว็บไซต์ที่มีชื่อว่า nbdcthailand.com ครับ nbdcthailand.com ท่านกล่าวไว้ว่าครับ ในการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้นนะครับ บางคนก็อาจคิดว่ากลิ่นแพะจะเหม็นสาบครับ สกปรกแต่หลักความเป็นจริงแล้ว กลิ่นของแพะนั้นไม่เหม็นไม่สาบนะครับ และก็แพะมักความสะอาด แพะจะไม่สกปรกครับ จะสะอาดสะอ้านมากเลย แต่การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเมื่อเปรียบเทียบกับวัวแล้ว การเลี้ยงแพะจะใช้ระยะเวลาสั้นกว่าวัวครับ ก็หมายความว่าถ้าเราเลี้ยงวัวและเลี้ยงแพะด้วยกันนั้น แพะจะให้ผลผลิตได้เร็วกว่าวัวครับ วัวก็ตั้งท้องราวๆประมาณเกือบเกือบปีครับ ส่วนแพะหรือแกะก็ตั้งท้องราวๆประมาณ 5 เดือนครับ 5 เดือนหรือ 150 วันบวกลบเล็กน้อย แล้วก็แพะก็หากินได้เก่งครับ หากินเก่ง กินหญ้ากินใบไม้ กินได้หลายอย่างครับ ก็การอยู่การกินก็อยู่ได้ตามอัตภาพ ถ้ามีที่หลบแดดหลบฝนได้ แพะแกะก็อยู่ได้เช่นกันนะครับ แพะแกะทนทานต่อสภาพอากาศต่างๆครับ แพะแกะมีลักษณะตัวเล็ก กระทัดรัด ใช้พื้นที่น้อย และการจัดการได้ง่ายครับ ทั้งการจัดการด้านโรงเรือน การจัดการด้านอาหาร การจัดการด้านสุขภาพ การจัดการด้านเกี่ยวกับการอยู่การกินต่างๆครับ ก็เราสามารถจัดการได้อย่างรวดเร็ว และก็แพะก็ให้ผลผลิตได้หลายอย่างครับ เช่น ให้ได้ทั้งเนื้อ นม หนัง ขน และก็เขาครับ ก็สามารถนำไปจำหน่ายนำไปขายได้ครับ ส่วนสายพันธุ์แพะนะครับ สายพันธุ์แพะ สายพันธุ์แกะก็มีหลากหลายสายพันธุ์ ซึ่งใครที่สนใจจะเลี้ยงครับ ก็คือมือใหม่ที่จะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะก็ควรศึกษาสายพันธุ์แพะสายพันธุ์แกะก่อนนะครับ ว่ามีสายพันธุ์อะไรบ้าง สายพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยมีสายพันธุ์อะไร และเป็นที่นิยมในการซื้อขายในปัจจุบันก็คือสายพันธุ์อะไร อันนี้ก็แนะนำให้ศึกษารายละเอียดดีๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะคิดจะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะเป็นต้นนะครับ ในการเริ่มต้นการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะครับก็แนะนำก่อนนะครับว่าเกษตรกรคนที่จะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้น ควรศึกษารายละเอียดต่างๆ อาทิเช่น เกี่ยวกับโรคครับโรคต่างๆ และตัวยาและวิธีการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ รวมถึงการ ศึกษาเกี่ยวกับสายพันธุ์แพะสายพันธุ์แกะที่ตลาดต้องการ และเราจะต้องการเลี้ยงสายพันธุ์ไหน เราก็ศึกษารายละเอียดดีๆก่อนนะครับ จากนั้นก็ไปดูเกี่ยวกับ สถานที่ก็คือโรงเรือนครับ โรงเรือนหรือสถานที่สำหรับเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้น ควรให้อยู่ไกลแหล่งชุมชน ทำไมต้องให้ไกลแหล่งชุมชนก็ สรุปนะครับว่าถ้าใกล้แหล่งชุมชนก็มีโอกาสทำให้กลิ่นไปรบกวนครับรบกวนเพื่อนบ้านอาจทำให้เกิดเรื่องเกิดราวหรือบางทีเราก็โดน ขับไล่หรือว่าโดนประท้วงอาจจะย้ายสถานที่เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะไปได้นะครับ ยังไงก็เกษตรกรก็ควรตระหนักควรคิดดีนะครับว่าการเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะใกล้แหล่งชุมชนนี้ จะทำให้มีกลิ่นนะครับ เพราะว่ากลิ่นปัสสาวะกลิ่นของมูลหรือว่ากลิ่นของขี้แพะขี้แกะนั้นก็จะมีกลิ่นฉุนนะครับ ก็จะทำให้ เพื่อนบ้านเรา ได้กลิ่นเหม็นสาบ หรือว่าเหม็นกลิ่นฉี่เหม็นกลิ่น อุจจาระนะครับ ก็จะทำให้เกิดการร้องเรียน โอกาสที่เราจะต้องย้ายสถานที่เลี้ยงก็มีสูงเช่นกันนะครับ ก็ต่อมาครับก็คือ การเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะนั้น เลี้ยงง่ายอยู่นะครับ เลี้ยงง่าย แต่ที่สำคัญนะครับ สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องศึกษาเกี่ยวกับการรักษาโรค การวินิจฉัยโรคเป็นต้นนะครับ เราต้องเป็นคุณหมอเอง เป็นพยาบาลเอง แล้วก็ ฉีดยาเอง รักษาเองครับ ข้อดีข้อเสียของแพะของแกะก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ควรศึกษารายละเอียดก่อนนะครับ ก่อนที่จะเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ เอาคลิปนี้ครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟังไว้เบื้องต้นประมาณนี้นะครับ ส่วนแพะส่วนแกะที่ ตลาดต้องการก็ส่วนมากเขาจะ ส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับ ส่งออกไปยังต่างประเทศ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับเป็นช่วงโรคโควิดระบาดโควิดระบาดก็ การส่งออกแพะแกะนั้นไปยังต่างประเทศนั้น ก็เป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศได้ลำบากมากขึ้นนะครับ ลำบากขึ้นก็เพราะว่าการ ปิดด่านหรือว่าด่านต่างๆ ก็ต้องมีการกักสัตว์ไว้นะครับ เช่นในการปรึกษาปศุสัตว์ครับ ท่านปศุสัตว์ก็บอกว่า ถ้าจะส่งออกแพะแกะไปยังต่างประเทศนั้น เราต้องฉีดวัคซีนครับ ฉีดวัคซีนอย่างน้อยก็ต้องกักไว้ 3 วันนะครับ กักไว้ 3 วันถึง 7 วันนะครับ กักแพะกักแกะไว้อย่างน้อย 3 วันถึง 7 วัน จึงจะสามารถออกใบขนย้ายได้ครับ ต้องทำวัคซีนก่อนนะครับ แล้วก็กักแพะกักแกะดูอาการประมาณ 3-7 วัน จากนั้นก็ปศุสัตว์ก็จะทำใบขนย้ายครับ ขนย้ายไปยังต่างจังหวัดหรือไปยังปลายทางคือต่างประเทศ ต่างประเทศที่ต้องการก็คือ ถ้าส่งออกไปยังภาคใต้ก็คือมาเลเซียนะครับ ถ้าไปทางภาคเหนือก็ไปยังพม่านะครับ พม่า แล้วก็มาทางภาคอีสานก็ยังไปส่งออกไปยังสปป.ลาว สปป.ลาวก็จะมีพ่อค้านะครับ พ่อค้าที่เป็นคนไทยจะไปตั้งหลักตั้งฐาน รับซื้อไว้ที่สปป.ลาวครับ ก็คือนายทุนนะครับ นายทุนก็จะไปซื้อสถานที่แล้วก็ไปกักตุนอาหารไว้ รอรับแพะรับแกะที่เราส่งออกไปไว้ที่สปป.ลาว จากนั้นก็จะส่งแพะส่งแกะไปยังประเทศเวียดนามนะครับก็ประเทศเวียดนาม แล้วก็ส่งออกไปยังประเทศจีนเป็นต้นนะครับ ปลายทางก็คือประเทศจีนและประเทศเวียดนาม ซึ่งรายได้หรือเงินที่ได้จากการส่งออกนั้น ถ้าเปรียบเทียบเราซื้อในประเทศไทยก็ราคาประมาณสมมุตินะครับประมาณกิโลกรัมละ 100 บาท ถ้าส่งออกไปยังประเทศเวียดนามหรือประเทศจีนนะครับ ก็จะเป็นประมาณกิโลกรัมละ 400ถึง600 บาทครับ ก็ราคาก็จะทวีคูณขึ้นประมาณ 4 เท่าถึง 6 เท่าครับ ในการซื้อขายส่งออกไปยังต่างประเทศ ถ้าส่งออกไปยังต่างประเทศได้ก็คือประเทศจีนและประเทศเวียดนามนะครับ เพราะว่าประเทศจีนประเทศเวียดนามนั้นต้องการแพะแกะเป็นจำนวนมาก เพราะเขาถือครับถือว่าแพะกับแกะนั้นช่วยในการกระตุ้นเกี่ยวกับทางเพศ แล้วก็ช่วยในการรักษาความอบอุ่น แทนที่ให้เขากินสุนัขครับ เพราะว่าเมื่อก่อนประเทศเวียดนาม ประเทศจีนจะรับประทานเนื้อสุนัขครับ เนื้อสุนัข แต่ปัจจุบันนี้ ประเทศไทยได้มีกฎหมายครับ กฎหมายคุ้มครองสุนัขไม่ค้าขายสุนัขก็ ประเทศจีน ประชากรจีน ประชากรของเวียดนามก็ได้หันมา รับประทานแพะแกะแทนสุนัขครับ ก็นี่ครับคือ แพะแกะก็เป็นที่ต้องการของ ต่างประเทศก็คือประเทศจีนและประเทศเวียดนาม เพราะ เป็นการรับประทานแทนที่สุนัขครับ แทนที่สุนัขก็คือเอาเนื้อไปรับประทานแทนสุนัขนะครับ อันนี้ครับก็เป็นการเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีลองฟาร์มด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและ สวัสดีครับ